ขา
ครับผม
ล่าสุดไป
อยากรักษามาตรฐานความเป็น iconic ด้านแฟชั่นอยู่
อ๋อ ก็ด้านแฟชั่นใช่ไหมครับก็เป็นด้านที่ผมชอบอยู่แล้ว
เออ
ชอบแฟชั่นมาก
อา
เออล่าสุดไปร่วม
อืมล่าสุด
ๆ อ๋อล่าสุดก็ไปร่วมงานของ
ที่สิงคโปร์เนาะ
Tod's ครับที่สิงคโปร์ครับ
เป็นไงบ้าง
เออเป็นไงบ้าง
โอ้โฮ เจอคนเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากครับ
อืม
แต่ละงานที่บูไปอ่ะมันเจอคนเยอะแยะมากมายเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาบ้างลูก
ไปเออ
ผมว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็คืออย่างแรกเลยคือแฟชั่นครับ
อืม
ก็ได้ไปดูแบบเสื้อผ้าได้อัปเดตแฟชั่นใหม่ๆ
อืม อือๆ
แล้วก็ได้เจอคนเยอะ พอได้เจอคนเยอะเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม
อา
ได้เรียนรู้ภาษาด้วย
ได้สร้าง connection เราส่วนตัวบ้างไหม
อา
ก็ ก็ทำให้เจอรุ่นพี่เจอเพื่อนเยอะมากขึ้นครับ
อา
เออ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 
เออเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาเขาชอบเลือกเราไปงานแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออถามถามทางแบรนด์ทางแต่ละแบรนด์ทำไมต้องเอ้ย
เมื่อทำแบรนด์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยถามเหมือนกันครับ
เออเออ
เออ
แต่
เออ
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่า
อา
เออ
เขาอาจจะเห็นว่าเราก็ชอบเกี่ยวกับแฟชั่นด้วย
อืม อา
เขาก็เลยแบบอยากพาเราไป
อืม
แล้วภูมิใจไหมพอได้ไปร่วมกับโอกาสกับแบรนด์ดังๆต่างๆระดับโลกทั้งนั้นเลยนะ
อืม ต่าง
ดีใจมากครับ
ๆอืม
อืม
เพราะว่าแต่แต่ละงานที่ไปก็คือ ก็แบบตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆสำหรับผม
อืม อืม
react อืม
เพราะว่า
อือ
งานแต่ละงานก็เหมือนกับพาเราไปเติบโต พาเราไปไปเที่ยวรอบโลก ไปเรียนรู้อะไร
อาอา
ไปไปเกาหลี ไปญี่ปุ่น
อืม อืม
ไปจีนไปอเมริกาไป
อืม อาฝรั่งเศส
ไปมิลานด้วยครับ
เออมิลานเออมิลาน
ไปสิงคโปร์ด้วยก็แบบทำให้เราได้ไปรอบโลกเลย
เออ คือแต่ละที่มันคือมันไม่เหมือนกันเลยบรรยากาศของแฟชั่นแต่ละอย่างแต่ละแบรนด์มันจะต้อง reference นำเสนอยังไงของบูจริง
เอ่อแต่ละที่เหรอครับ แต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปก็ผมว่าก็มีเรื่องด้านภาษาด้วยอย่างไปที่มิลานก็จะเป็นภาษาอิตาลี
ๆอืม อืมๆ อา
ไปที่อเมริกาหรือว่าสิงคโปร์ก็จะพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ตอนนี้ระหว่างงานละครกับงานแฟชั่นไหนเข้ามาเยอะกว่ากันบู
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้เป็นงานแฟชั่นครับ
เอออืม
เพราะว่าจริงๆ
เออแต่ว่า
อืม
มีงานละครงานซีรีส์ด้วยแต่ว่าถ่ายจบไปแล้วครับ
อา
ก็มีเล่นกับพี่คริสครับ พี่คริสหอวัง
อืม อืม
ก็จะ on air ช่วงเดือนธันวาคมครับชื่อเรื่องว่า
อืม
Intern in My Heart
อืม เรามีกระแสละครเอ๊ยเรามีละครไม่กี่เรื่องแต่กระแสเรานี่คือแบบว่าปังตลอดเลยนะความรู้สึกแบบเออไม่เคยไม่ไม่เคยหาย
ไม่เคยไม่เคยหายไปจากโซเชียลเลย
จาก social เลยความรู้สึกของบู
ก็ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบว่าให้ให้กระแสตอบรับที่ดี
อืม
แล้วก็
เออ
แบบว่าติดตามผลงานของเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
เออ เออ เออกดดันในการทำงานบ้างไหมบลูจริงๆกับการทำกดดันในการทำงานบ้างไหมแบบว่ากระแสเราดีตลอดเวลาคนก็โฟกัสเรื่องการทำงานของเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ ผมว่าก็ถ้าเรื่องของการทำงานในแต่ละงานผมก็พยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดในในเท่าที่ผมจะทำได้
อืม อา
ครับก็ตั้งใจทุกงานครับ
อืม
อ่าเดินหน้าเดินหน้าตก
น่า อา
inter fan ไปเรื่อยๆ
มันจะทำเรื่อย
โอ้ก็ก็ดีครับได้เจอแฟนๆต่างประเทศ
เออ
เออ
แล้วก็เขาก็ให้การต้อนรับเราที่ดีมาก
อืม ปีหน้างานละครเข้ามากี่เรื่องเยอะไหมตอนนี้
ๆปีหน้าเหรอครับ
อืม
ปีหน้าต้องตอนตอนนี้ก็คือมีถ่ายเก็บไว้บ้างแล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามมากกว่าว่ามีแน่นอนครับ
อา อา อืมก็คือปีปีปีหน้าจะได้มีผลงานละครให้ดูกันอีก
ก็มีผลงานให้แฟนๆดูแน่นอนครับ
อืม
โอเค
อาโอเคขอบคุณจ้ะบู
ขอบคุณนะครับ